JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ แปดร้อยสี่สิบห้า คำโอ้อวดของเล่ยตาตี้ เล่ยตาตี้ถอนหายใจยาวอนาคตเป็นของเจ้าเท่านั้นเจ้าต้องต่อสู้กับการต่อสู้ของเจ้าเองสิ่งที่เราทำได้คือให้คำแนะนำแก่เจ้าเมื่อเจ้าประสบปัญหาในการฝึกฝนบางทีเมื่อเจ้าเผชิญกับสิ่งล่อใจที่ไม่อาจต้านทานได้ เราอยู่ที่นี่เสมอเตือนไว้ก่อนอย่าอายที่จะคุยกับเราผู้ฝึกตนไม่มีทางพึ่งตัวเองได้หรอก อย่างไรก็ตาม ในทางกลับกันหากเจ้าสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้ก็อย่าขอความช่วยเหลือจากเราทุกสิ่งในชีวิตและทุกการตัดสินใจของเจ้าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเจ้าเองในที่สุดการก้าวตามใจตนเองจะนำพาเจ้าไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด อย่ากลัวที่จะทำผิดพลาดเพียงจำไว้ว่าต้องทำให้ถูกต้องเมื่อรู้ว่ามันผิดเล่ยตาตี้จ้องไปที่เย่เซียวแม้แต่พระเจ้าก็ยังทำผิดพลาดในชีวิตของเขาไม่ต้องพูดถึงมนุษย์ด้วย เย่เซียวพยักหน้าเขาตัดสินใจที่จะจำเรื่องนั้นไว้ เป็นเวลานานที่เขากลัวความผิดพลาดด้วยเหตุนี้เขาจึงรู้สึกหนักใจอยู่ในใจอยู่เสมอเขารู้ดีว่าเรื่องร้ายแรงอาจเกิดขึ้นได้อย่างไรเมื่อทำผิดพลาดอย่างไรก็ตามชายชราก็ให้ความกระจ่างแก่เขา แม้แต่พระเจ้ายังทำผิดพลาด ผู้ฝึกตนที่อาศัยอยู่ในโลกนี้เป็นเวลาหลายร้อยพันล้านปีเขาจะทำทุกอย่างถูกต้องได้อย่างไร ตราบใดที่เขาสามารถทำให้ถูกต้องได้เมื่อเขาพบว่ามันผิด ในที่สุดมันก็จะกลายเป็นถูกสิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่ความผิดพลาดแต่เป็นความกลัวในการทำผิดพลาดมันเป็นปัญหาทางจิตวิทยา จู่ๆเย่เซียวก็รู้สึกเปิดกว้างและชัดเจน เหตุใดจึงโหดเหี้ยมเช่นนี้ในเมื่อเจ้าไม่มีอะไรทำแค่มาพูดคุยกับเราตามอัธยาศัยอย่างไรก็ตามข้าไม่อยากให้เจ้ามีปัญหาที่ต้องขอความช่วยเหลือเช่นกันหยุนเปียวหลิวมองไปที่เย่เซียวด้วยท่าทางที่ห่วงใยเจ้าเป็นศิษย์คนเดียวของเราเราทุกคนพอใจกับเจ้าเรารู้ดี เจ้าต้องจำสิ่งหนึ่งเฟิงวูหญิงเป็นคนที่เข้มงวดที่สุดเสมอเขาเอ่ยต่อว่าเราเป็นอาจารย์ของเจ้าแต่เราไม่ใช่พี่เลี้ยงเด็กของเจ้าเราจะไม่มีวันเป็น สิ่งที่เราต้องการคือเมื่อมีคนพูดถึงเราพวกเขาจะประหลาดใจและในที่สุดก็จำเราในฐานะปรมาจารย์ของเย่ชงเซียวข้าไม่อยากให้เจ้าบอกโลกว่าเจ้าเป็นศิษย์ของเราจนไม่มีใครกล้ายุ่งกับเจ้าข้าไม่อยากให้เจ้าถูกวางลงแล้วมีคนเหยียบศพของเจ้าแล้วพูดถึงว่าอาจารย์ทั้งสามของเจ้าช่างโง่เขลาขนาดไหน ครับอาจารย์ข้าเข้าใจแล้วเย่เซียวกล่าวอย่างจริงจัง อย่าถือเป็นการส่วนตัวนี่เป็นกฎในวังจันทราเย็นยิ่งลูกศิษย์มีพรสวรรค์มากเท่าไรเราก็จะควบคุมเขาน้อยลงเท่านั้นเขาจะต้องตัดสินใจอนาคตของตัวเอง เฉพาะลูกศิษย์ธรรมดาเท่านั้นที่ต้องการให้อาจารย์กังวลเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา เล่ยตาตี้ยิ้มและพูดว่าชนชั้นสูงที่แท้จริงไม่เคยเข้าถึงความยิ่งใหญ่ภายใต้การแนะนำของผู้อื่นเข้าใจไหมในอนาคตเมื่อเจ้ามีลูกศิษย์ของตัวเอง เจ้าต้องจำสิ่งนี้ไว้ในใจเราควรใช้ชีวิตของเขาเองนั่นคือกฎของวังจันทราเย็น พวกเราคือฟ้าร้องสายลมและเมคาสามเท่าเจ้าคือเย่ฉงเซียวเจ้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสาวกของเจ้ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเจ้าไม่ใช่ส่วนขยายของเราไม่มีผู้จะเป็นสาวกของเจ้าคนใดที่เป็นของเจ้าการขยายเวลาเช่นกัน ใช่ข้าเข้าใจแล้วเย่เซียวได้รับการรู้แจ้ง ปรมาจารย์ทั้งสามคนพยักหน้า พวกเขารู้สึกเขินอายจริงๆเมื่อนึกถึงเหตุผลที่พวกเขาต้องการให้เย่เซียวอยู่ต่ออีกหนึ่งเดือน ในตอนแรกพวกเขาเชื่อว่าเย่เซียวซึ่งอ่อนแอมากในการฝึกฝนจะไม่มีวันถือมันนานกว่าหนึ่งเดือนในการฝึกพิเศษสามเดือนนั่นคือเหตุผลที่เลยตาตีถามเย่ฉางเทียนเพียงสามเดือนนั่นรวมถึงการฝึกอบรมพิเศษและบทเรียนส่วนตัวที่พวกเขากำลังจะมอบให้กับเย่เซียว กล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาเตรียมประมาณสองเดือนเพื่อให้เย่เซียวบทเรียนส่วนตัว ท้ายที่สุดแล้วเย่เซียวจะใช้เวลาเพียงสามเดือนเมื่อเขาทำงานทั้งหมดเสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์ชายชราทั้งสามคนเชื่อว่าหนึ่งเดือนก็เพียงพอแล้วสำหรับเย่เซียวที่จะล้มเหลวในการฝึก อย่างไรก็ตามโดยไม่คาดคิดเย่เซียวก็เป็นสัตว์ประหลาดเช่นนี้เขาสำเร็จทุกภารกิจของการฝึกอบรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ นั่นหมายความว่าชายชราทั้งสามคนไม่มีเวลาเรียนบทเรียนส่วนตัวเลยพวกเขามีความสุขที่ได้เห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้นแต่พวกเขาต้องการเวลามากขึ้นจริงๆเพื่อสอนบทเรียนส่วนตัวให้กับเย่เซียว เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นพวกเขาจึงต้องขอเย่ฉางเทียนต่อไปอีกหนึ่งเดือน เย่ฉางเทียนประหลาดใจมากเมื่อได้ยินพวกเขาเลยตาตี้ตอบด้วยน้ำเสียงแซงทำเป็นทำอะไรไม่ถูกข้าไม่เคยคิดว่าเขาจะทำงานครบสามเดือนเสร็จตอนนี้เราไม่มีทางเลือกแล้วไม่มีเวลาเหลือสำหรับบการเรียนแบบตัวต่อตัวนั่นไม่ใช่ความผิดของเราจริงๆสงสัยต้องขอเวลาอีกเดือนช่างน่าอายจริงๆพวกเราช่างละอายใจเราประเมินชายหนุ่มต่ำไป อะไรนะเสร็จแล้วเหรอเย่ฉางเทียนได้ยินคำพูดโอ้อวดของอาจารย์เล่ยที่ถ่อมตัวและทำอะไรไม่ถูกของเขาและเขาอยากจะหัวเราะออกมาดังๆและถ่มน้ำลายใส่หน้าชายชราในขณะที่พูดว่าข้าอยากจะถ่มน้ำลายสุนัขใส่หน้าเจ้าจริงๆลูกศิษย์ของเจ้าทำภารกิจที่น่ากลัวทั้งหมดเสร็จแล้วและเจ้าละอายใจเหรออะไรสิ่งที่เกี่ยวกับเราเราควรไปแขวนคอตัวเองเพราะความอับอายหรือไม่ ก็หนึ่งเดือนพอเหรอเย่ฉางเทียนไม่กล้าหยาบคายอย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงถามคำถามเขากังวลว่าหนึ่งเดือนจะเพียงพอหรือไม่ อย่ากังวลลูกศิษย์ของข้ามีจุดอ่อนอย่างมากเขามีสมองที่ยอดเยี่ยมเขาไม่เหมือนมนุษย์เลยเขาเหมือนกับสัตว์ประหลาดเล่ยตาตี้ยังคงมองด้วยความยินดีเขาถ่อมตัวและกล่าวต่อว่าข้าคิดว่าสวรรค์คงจะอิจฉาเขาเพราะเขาฉลาดและฉลาดเกินไป ข้าพูดไม่ออกเดือนเดียวก็เพียงพอให้เขาเรียนรู้ทุกอย่างจากเราสามคนอย่างถี่ถ้วน เขาจะจำทุกคำพูดทักษะการต่อสู้ของนิกายเราแน่นอน มันน่าหงุดหงิดมากที่มีลูกศิษย์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ข้ารู้สึกเศร้ามากแต่ไม่รู้จะไประบายความเสียใจกับใคร เย่ฉางเทียนไม่สามารถทนต่อสิ่งนี้ได้อีกต่อไปใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีเข้มและพูดว่าดูแลตัวเองเถอะไว้อีกเดือนหนึ่งกันเถอะ จากนั้นเขาก็ออกจากสถานที่อย่างรวดเร็วโดยไม่หันกลับมามองอีกเขาเคยเห็นคนมองด้วยความยินดีแต่ไม่ใช่ในลักษณะที่ไม่น่าเชื่อขนาดนี้ เจ้าเศร้าทำไมเจ้าไม่แจ้งความข้องใจให้ข้าล่ะข้าโหยหาความคับข้องใจนั้นข้ารักความคับข้องใจนั้นทำไมมันตีข้าไม่ได้ล่ะ ข้าพูดไม่ออกเลย อย่างไรก็ตามสวรรค์ก็มองเห็นทุกสิ่งเราจะต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาพูด ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเล่ยตาตี้และชายชราอีกสองคนก็ประสบกับความคับข้องใจนั้นอย่างแน่นอน ตอนที่ แปดร้อยสี่สิบหก นี่เป็นโศกนาฏกรรม ไม่ว่ามันจะเป็นสูตรการต่อสู้อะไรก็ตามเย่เซียวก็สามารถท่องมันได้หลังจากฟังมันมาครั้งหนึ่งแล้ว นั่นไม่ใช่ส่วนที่ไม่น่าเชื่อที่สุดหลังจากท่องจบแล้วเขาก็จะเริ่มดำเนินการในหนึ่งลมหายใจเขาก็หลงอยู่ในนั้นและพลังปราณจิตวิญญาณก็เริ่มวิ่งในตันเถียนของเขา ในลมหายใจครั้งที่สามเขาก็ตื่นขึ้นมาและพูดอย่างเฉยเมยว่าอาจารย์ข้าคิดว่าต้องมีบางอย่างผิดปกติกับสูตรทักษะการต่อสู้นี้ดูสิ แล้วถ้าข้าทำการเปลี่ยนแปลงที่นี่ล่ะ เล่ยตาตี้เคยคิดที่จะให้บทเรียนที่ยากลำบากแก่ชายหนุ่มผู้โง่เขลาสูตรทักษะการต่อสู้นั้นเป็นผลงานของคนหลายรุ่นเจ้าเพิ่งเรียนรู้มันเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วเจ้ากล้าท้าทายเหตุผลของมันได้ยังไงหยุดสร้างความฝัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาคิดลึกลงไปเขาพบว่าเย่เซียวน่าจะถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงเริ่มทำการทดสอบกับสูตรใหม่และเพียงแต่พบว่าโอ้เป็นวิธีที่ดีกว่าในการใช้งานเขาพูดถูกเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาไม่เชื่อว่าเย่เซียวจะเก่งขนาดนั้นจริงๆเขาเชื่อว่าเย่เซียวโชคดีจริงๆอย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้แบบใดเย่เซียวก็สามารถใช้งานมันได้ทันทีในขณะที่เขากำลังฟังสูตรมันใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องมาก มันก็ใกล้เคียงไม่เหมือนกันทุกประการทำไมเป็นอย่างนั้น หลังจากฝึกทักษะการต่อสู้ได้ไม่กี่นาทีเขาก็จะไปคุยกับอาจารย์ของเขาท่านอาจารย์ดูนี่สินี่มันควรจะพลิกกลับใช่ไหมล่ะจะเป็นอย่างไรถ้าข้าวางเท้าลงบนพื้นอย่างแน่นหนาแล้วบิดเอวเพื่อตีไหล่แล้วยิงออกมาจากนิ้วโดยตรงล่ะมันไม่ดีกว่าเหรอ เล่ยตาตี้ต้องการที่จะดุแต่ตอนนี้เขาไม่มีความคิดเขาคิดอยู่พักหนึ่งแล้วลองวิธีการใหม่นั้นจากนั้นเขาก็ขมวดคิ้วเขาเป็นบางส่วนแปลกโชคดีโชคดีถูกต้อง เขาช่างเป็นคนที่โชคดีจริงๆนั่นคงจะเป็นโชคดีของเขา อืมเมื่อพวกเขาเริ่มทักษะการต่อสู้อีกครั้งหลังจากที่เล่ยตาตี้บอกสูตรให้เขาเขาก็ทำการทำความเข้าใจแล้วก็หยุดท่านอาจารย์นี่เป็นทักษะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมอย่างไรก็ตามจะเป็นอย่างไรหากข้าถือมันไว้ที่นั่นและย้อนกลับทักษะพระจันทร์เย็นเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับมัน ดันกระแสพลังปราณขึ้นสองสายในเวลาเดียวกันดูเหมือนว่าจะเร็วขึ้นอีกเหรอ ใบหน้าของเล่ยตาตี้เปลี่ยนเป็นสีเข้มอืมถูกต้องหลังจากผ่านไปสองวันเล่ยตาตี้ก็พังทลายลงโดยสิ้นเชิง ใครๆก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เขาพูดจริงๆเศร้าเรื่องราวน่าเศร้าเขาได้เรียนรู้สิ่งเหล่านั้นมาทั้งชีวิตแต่ลูกศิษย์ของเขาเชี่ยวชาญสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดภายในสองวันและปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยซ้ำมันเป็นแค่โชคดีจริงๆหรือบางทีอาจเป็นโชคครั้งแรกและครั้งที่สองแล้วครั้งที่สามและสี่ละแล้วหลังจากนั้นทั้งหมดละทั้งหมดนี้เป็นเพราะโชคดีของเขาหรือเปล่า อาจารย์เจ้าจะไปไหน ข้าจะไปหาอาจารย์เฟิงของเจ้ามันควรจะถึงคราวของเขาแล้วเล่ตาตี้เดินจากไปอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าเคร่งขรึม อาจารย์เจ้าไม่อยากสอนข้ามากกว่านี้เหรอ ไอ้หนูฟังนะทำไมเจ้าไม่ลองแสดงความเข้าใจและเห็นใจข้าบ้างล่ะข้าแก่แล้วและสอนเจ้ามาสองวันแล้วข้าเหนื่อยแล้วดูสิอาจารย์เฟิงของเจ้าจะสอนเจ้ามากกว่านี้แล้วเขาก็เพียงหายไป ข้าต้องสอนอะไรเจ้าอีกล่ะไม่มีอะไร หลังจากนั้นสองวัน เฟิงวูหญิงกำลังจะจากไปข้าจะคุยกับเจ้าอาจารย์หยุนข้าไม่เหนื่อยแต่เขาอยากสอนเจ้ามากข้าคิดว่าเราไม่ควรปล่อยให้เขารอนานเกินไป หลังจากนั้นอีกสองวัน หยุนเปียวหลิวอุทานออกมาว่าเจ้าสารเลวทั้งสองออกมาแสดงตัวออกมาอย่าปิดบังเราควรทำสิ่งนี้ด้วยกันให้ตายเถอะ เจ้าอยู่ไหนอย่าแซงทำเป็นตายแสดงตัวออกมา ในตอนท้ายผู้ฝึกตนที่ยอดเยี่ยมสามคนได้สอนสาวกของตนเป็นเวลาทั้งหมดสิบวัน สี่วันสุดท้ายก็สอนเขาด้วยกันหลังจากบทเรียนทั้งหมดเหล่านั้นชายชราทั้งสามคนต่างรู้สึกโง่เขลาราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงเตียงว่างสามเตียงพวกเขาไม่มีอะไรจะสอนอีกแล้วจริงๆเย่เซียวได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากพวกเขาเขาได้เรียนรู้ประสบการณ์หลกแห่งการต่อสู้ส่วนใหญ่ที่เขาควรรู้บางครั้งเมื่อลูกศิษย์ฉลาดเกินไป อาจารย์ก็จะรู้สึกหงุดหงิดอยู่เสมอ เมื่อพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาสามารถสอนได้นั่นก็น่าอายมากพวกเขารู้สึกละอายใจมาก จากทั้งหมดที่เรารู้เราจะสอนลูกศิษย์แบบนั้นได้อย่างไรนั่นน่าอายมากนี่มันน่ารำคาญมาก วันหนึ่งชายชราทั้งสามนั่งอยู่ด้วยกันแสดงสีหน้าคับข้องใจพวกเขาอยากจะร้องให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆหลังจากทั้งหมดนี้ถ้าสักวันหนึ่งข้าได้พบกับเพื่อนเก่าของข้าบนถนนเล่ตาตี้ดูอารมณ์เสียมากข้าไม่รู้จะอธิบายอะไรให้เขาฟังจริงๆข้ามีลูกศิษย์และใช้เวลาเพียงสองวันในการสอนเขาทุกอย่างที่ข้ามีนั่นหมายความว่าข้างี่เง่ามากหรือข้าหลอกชายหนุ่มข้าเดาว่าพวกเขาคงจะแกล้งข้าจนกว่าข้าจะตาย พวกเขาอาจพูดแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงการหลอกลวงเด็กหนุ่มเล่ยตาตี้เจ้าได้เรียนรู้อะไรในชีวิตของเจ้ามาบ้างเจ้ากล้าเป็นอาจารย์ของเขาที่มีความสามารถแย่ขนาดนี้ได้อย่างไรเฟิงวูหญิงกล่าว ฮือฮือเล่ยตาตี้โกรธาทำไมต้องเป็นข้าล่ะเจ้าคิดว่ามีแต่ข้าเท่านั้นที่ถูกทำให้อับอายที่นี่แล้วเจ้าสองคนล่ะเราสามคนจะทนรับความอัปยศสูด้วยกัน ข้าเดาว่าเราไม่มีอะไรจะสอนเขาอีกต่อไป แม้ว่าเขาจะยังอ่อนแอในการฝึกฝนหยุนเปียวหลิวดูหงุดหงิดข้าเดาว่าเขามีประสบการณ์มากกว่าพวกเราบางทีเราอาจอ่อนแอกว่าเขาในหลายๆเรื่อง ทำไมเราไม่ปล่อยให้เขาเป็นอิสระตอนนี้ล่ะเฟิงวูหญิงแนะนำเรื่องนี้ ไม่เล่ยตาตี้และหยุนเพียวหลิวไม่เห็นด้วยเล่ยตาตี้โกรธมากจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีคนถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะมันน่าอายจะมีคนรู้ความจริงแต่ข้าอยากจะเก็บเรื่องนั้นไว้ในหมู่พวกเราสามคนให้นานที่สุดยิ่งเปิดเผยทีหลังก็ยิ่งดี ถ้าอย่างนั้นก็โยนเขาเข้าไปในหอเกียรติยศสิไม่มีใครจะพบว่ามันแปลกมันง่ายที่จะอธิบายว่าทำไมเราถึงทำแบบนั้นหยุนเปียวหลิวเสนอแนะ ดีมาทำกันเถอะชายแก่ตลกสามคนมีข้อตกลงร่วมกัน ให้เขาไปอ่านเรื่องราวของบรรพบุรุษและวีรบุรุษของเราให้เขารู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเราเขาจะมีความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของนิกายมากขึ้น หลังจากนั้นจึงได้มีการออกคำสั่งเย่เซียวถูกขังอยู่ในหอสมุดเกียรติยศ ชายชราสามคนไม่รู้ว่านี่คือสถานที่ที่เย่เซียวต้องการอยู่มากที่สุด ในสถานที่แห่งนี้เขาสามารถเรียนรู้ความลับเกือบทั้งหมดของอาณาจักรชิงหยุนได้ พระราชวังจันทราเย็นไม่ใช่นิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรชิงหยุนแต่เป็นหนึ่งในนิกายที่ได้รับเกียรติมากที่สุด กล่าวอีกในหนึ่งทุกส่วนของประวัติศาสตร์ของอาณาจักรชิงหยุนที่สามารถบันทึกด้วยตัวอักษรสามารถพบได้ในห้องสมุดนี้ เย่เซียวอ่านหนังสืออย่างรวดเร็วในสถานที่นั้นเขาหมกมุ่นอยู่ ตอนที่แปดร้อยสี่สิบเจ็ดรุ่นสู่รุ่น ตอนนี้เย่เซียวสามารถกรองข้อมูลที่ไร้ประโยชน์ได้อย่างแม่นยำเขาแค่อ่านชั้นหนังสือและเขาก็รู้ว่าเขาควรอ่านหนังสือเล่มไหนต่อไป หนังสือเล่มอื่นๆเขาเพียงแต่เพิกเฉยต่อมันเขาอ่านหนังสือทีละเล่ม เขาไปที่ห้องถัดไปหลังจากอ่านหนังสือทั้งหมดในห้องเดียวจบเหล่าสาวกที่เฝ้าหอสมุดเกียรติยศคิดว่าเขาคงกำลังยุ่งอยู่กับหนังสือ ดูเหมือนว่าเขากำลังยุ่งอยู่ในนั้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนนั้นปรมาจารย์ทั้งสามคนกลับมายังสถานที่แห่งนี้ เย่เซียวกำลังอ่านหนังสือในห้องสมุดเกียรติยศเขาคิดว่ามันเป็นหนังสือที่มีค่าที่สุดที่เขาเคยพบในสถานที่นั้น ความลับของทั้งสามฝ่าย เขาได้อ่านหนังสือทุกเล่มที่เขาจำเป็นต้องอ่านในท้ายที่สุดเขาก็ตระหนักถึงบางสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ เขาจึงกลับไปอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง ที่นี่ราชาเสด็จลงมาสู่อาณาจักรเมื่อแสงทั้งสามมารวมกันเลือดและวิญญาณกลับคืนสู่ต้นกำเนิดเมื่อดินแดนกำลังจะรวมเป็นหนึ่งน่าสนใจเย่เซียวขมวดคิ้วและอ่านมันช้าๆทำไมมันดูเหมือนเหมือน มันเหมือนกับคำทำนายแต่ราชาแสงสามดวงเลือดและวิญญาณมันต้องมีความหมายอะไรบางอย่างแสงสามดวงอาจเป็นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวนั่นกำลังพูดถึงสำนักแสงตะวันนิกายแสงดาราศักดิ์สิทธิ์และพระราชวังจันทราเย็น ในชีวิตก่อนของข้าข้าได้เรียนรู้ธุรกิจสกปรกของพวกเขาอืมพวกเขาบุกเข้ามาและยึดครองภูเขาวิญญาณสวรรค์และฆ่าพี่ชายของข้านั่นคือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้กับทั้งสามฝ่ายจนกระทั่งมันสายเกินไปที่จะเปลี่ยนแปลง ปรากฏว่ามีความลับอยู่เบื้องหลังการปรากฏตัวของพวกเขาอย่างไรก็ตามข้าเดาว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่หนังสือเหล่านี้สามารถบอกได้ ข้าไม่คิดว่าข้าจะได้อะไรมากกว่านี้จากที่นี่ ข้าได้เรียนรู้มากมายที่ข้าไม่รู้ก่อนที่จะมาถึงสถานที่แห่งนี้เขาค่อยๆปิดหนังสือแล้วพึมพำโลกนี้เต็มไปด้วยสีสันและมหัศจรรย์ ดูเหมือนจะมีบางอย่างที่สามารถพาเขาไปสู่ความจริงเรื่องการตายของเพื่อนสนิทได้นอกจากนี้ยังระบุด้วยว่าเหตุใดทั้งสามฝ่ายจึงต้องยึดครองสถานที่เหล่านั้น พวกเขาจะฆ่าคนเป็นล้านเพื่อให้ได้สถานที่เหล่านั้นมันต้องมีเหตุผลสิอย่างไรก็ตามเพราะเขารู้มากขึ้นแล้วจึงมีคำถามมากขึ้น สิ่งที่เขารู้รวมถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาก่อนเป็นเพียงภาพคร่าวๆของความจริงเท่านั้นเขายังไม่รู้ความจริงที่แท้จริงเขาต้องเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างและนำชิ้นส่วนมาประกอบกันจึงจะเห็นภาพที่ชัดเจน อย่างไรก็ตามในใจของเขามีคำพูดที่ดังก้องอยู่ในใจของเขาอย่างแรงกล้าวิญญาณ นั่นก็คือวิญญาณสถานที่เหล่านั้นที่ทั้งสามฝ่ายต้องการล้วนเกี่ยวข้องกับคำว่าวิญญาณ ภูเขาวิญญาณแห่งท้องฟ้าหุบเขาพันวิญญาณสันสุสานวิญญาณ และอื่นๆทุกที่ที่ทั้งสามฝ่ายได้เสียสละเพื่อครอบครองมากมายล้วนมีคำว่าวิญญาณอยู่ในชื่อของมันเย่เซียวคงไม่เชื่อว่ามันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญ อย่างไรก็ตามมันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นานเกินไปสถานที่เหล่านั้นล้วนอยู่ในสถานที่ที่แตกต่างกันในอาณาจักรชิงหยุนมันไม่ง่ายเลยที่จะรู้ว่ามันแปลกแค่ไหนที่คนเหล่านั้นมีคำเดียวกันในชื่อของพวกเขา พวกเขายึดสถานที่ได้หลายสิบแห่งได้สำเร็จภายในหนึ่งร้อยปีนั่นเป็นเรื่องปกติสำหรับนิกายที่ยิ่งใหญ่แม้แต่เย่เซียวก็ยังไม่รู้ชื่อถ้าเขาไม่ได้อ่านหนังสือ เขาหยุดเคลื่อนไหวและรู้สึกวิงเวียนศีรษะทันทีเขาแค่อยากอ่านหนังสืออีกครั้งแต่เสียงของเล่ยตาตี้ก็ดังก้องมาจากภายนอกชงเซียวออกมา อืมอาจารย์ทั้งสามของเขามารับเขาไปเขาอาศัยอยู่กับชายชราสามคนมาสองสามเดือนแล้วอย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าชายชราทั้งสามรักเขาอย่างสุดซึ้ง มันช่างน่าสนใจอย่างแน่นอนดูเหมือนว่าพวกเขาต้องการฝึกเขาให้ตายทุกวันแต่ในใจของเย่เซียวเขารู้ว่าชายชราได้สละพลังชีวิตเพื่อปรับปรุงเขา เป็นเวลานานมากแล้วที่ชายชราทั้งสามยังคงใช้พลังงานชีวิตของตนเองเพื่อขัดเกลาร่างกายของเขา เมื่อเขาเดินออกจากห้องสมุดและเห็นปรมาจารย์ทั้งสามเขาก็ตกใจมาก สิ่งที่เขาเห็นคือชายชราสามคนในวัยชราหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้พวกเขามีผมสีขาวและมีริ้วรอยทั่วใบหน้าอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงมีชีวิตชีวาและดูแข็งแกร่งในตอนนั้นตอนนี้พวกเขาดูค่อนข้างแก่แล้ว พวกเขาตัวสั่นในสายลมที่พัดมาโดยมีผมสีขาวบนศีรษะเมื่อพวกเขาเดินพวกเขาก็เซมีแม้กระทั่งคราบจุลินทรีย์บนใบหน้าของพวกเขานั่นหมายความว่าพวกเขากำลังจะตาย เย่เซียวรู้สึกประหลาดใจ อาจารย์อะไรเย่เซียวเดินไปหาพวกเขาอย่างเร่งรีบอะไร มีอะไรผิดปกติกับพวกเจ้า เล่ยตาตี้ยิ้มอย่างอ่อนโยนเขากล่าวว่าไม่มีอะไรผิดปกติพลังงานชีวิตเรากำลังจะหมดลงเราไม่มีเวลาที่จะมีชีวิตอยู่มากนัก แค่ออกไปให้เร็วกว่านี้สักหน่อยก็ไม่เป็นไร เราได้ทำตามความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราแล้วเราเคยคิดว่าเราจะตายด้วยความเสียใจแต่กลับกลายเป็นว่าความจริงมีน้ำใจต่อเรามากถือเป็นเรื่องดีที่เราจะได้ไปพบพี่น้องที่จากไปที่นั่นเร็วๆนี้ หยุนเปียวหลิวจ้องไปที่เย่เซียวและยิ้มข้าเดาว่ามีความเสียใจอยู่เสมอ ในที่สุดเราก็บรรลุความฝันหนึ่งข้อแต่เราก็เริ่มสร้างความปรารถนาใหม่ข้าเดาว่าเราไม่สามารถรอจนถึงวันที่เจ้าพิชิตอาณาจักรชิงหยุนทั้งหมดข้าเดาว่ามนุษย์ไม่มีทางเป็นอย่างที่พอใจได้ คือเราทุกคนรู้ว่าวันนั้นจะมาถึงน่าเสียดายที่เราไม่เห็นมันเกิดขึ้น เฟิงวูหญิงหัวเราะอย่างไรก็ตามฉงเซียวเจ้าเป็นอิสระแล้วอิสระเต็มที่ไม่มีใครจะยับยั้งเจ้าได้เขาดูเกะกะและพูดว่าชีวิตของเจ้าอยู่ในมือของเจ้าเองแล้ว ดวงตาของเย่เซียวชุ่มไปด้วยน้ำตา เขารู้แน่นอนว่าชายชราสามคนได้รับบาดเจ็บสาหัสในสมัยก่อนพวกเขาน่าจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่พวกเขายังคงมีความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะเติมเต็มความฝันของพวกเขานั่นคือวิธีที่พวกเขายืนหยัดมาจนถึงขณะนี้ ตอนนี้ในที่สุดพวกเขาก็มีลูกศิษย์ที่สมบูรณ์แบบเก่งกาจและเก่งเกินเหตุพวกเขาก็โล่งใจพวกเขาเชื่อว่าลูกศิษย์ของพวกเขาจะทำตามสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ช้าก็เร็ว ในที่สุดพวกเขาก็ปล่อยภาระที่แบกอยู่บนบ่าออกไปนอกเหนือจากนั้นพวกเขาได้ใช้พลังงานชีวิตมา สองสาม เดือนแล้วพวกเขาไม่สามารถจัดการมันได้อีกต่อไป ในขณะนี้พวกเขายังสามารถมาพบเย่เซียวได้เพราะพวกเขาต้องการพบเขาอีกครั้งและบอกคำพูดสุดท้ายแก่เขา เย่เซียวไม่ลังเลเลยเขาเดินไปจับปรมาจารย์เฒ่าทั้งสามคนทันทีที่เขาแตะหลังของเล่ยตาตี้เขาก็รู้สึกได้ว่าร่างกายของชายชราผ่อนคลายลง เขาถอนหายใจยาว ตอนที่ แปดร้อยสี่สิบแปด ยาลูกกรต้นกำเนิดชีวิต ในคืนนั้น เย่เซียวเข้าสู่พื้นที่ไร้ขอบเขตไม่กี่เดือนแล้วที่เขาขึ้นไปในอวกาศครั้งสุดท้ายเขาเห็นเอ้อหัวเล่นกับงูสองสามตัวมันดูสนุกสนานมากเย่เซียวเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่มืดมนและพูดว่าเอ้อหัวขอยาลูกกรต้นกำเนิดสองสามเม็ดให้ข้าหน่อยสิ ข้าไม่ต้องการให้มันอยู่ในระดับสูงสุดแค่ให้ยาลูกกรระดับหมอกยาลูกกรให้ข้าหน่อยข้าอยู่ที่นี่ตอนนี้รีบไปตัดเรื่องไร้สาระออกจากปากซะ เอ้อหัวตกใจมากแค่สนุกสนานกับงูตัวน้อยๆทันใดนั้นเย่เซียวก็มอบหมายงานให้เขามันตะลึงเหมียว เย่เซียวขมวดคิ้วเมื่อมองดูเอ้อหัวเขาดูดุร้ายและน่ากลัว เอ้อหัวรู้ว่าเขาไม่ได้ล้อเล่นไม่มีการเจรจาใดที่จะดำเนินต่อไปได้ ควรก้มศีรษะลงขณะอาศัยอยู่ใต้หลังคาของผู้อื่นมันจะฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้านายได้อย่างไร มันจับหางไว้ระหว่างขาทั้งสองข้างแล้วร้องเหมียวเย่เซียวไม่ตอบสนองมันกลัวจึงไปที่อุโมงค์และมุ่งความสนใจไปที่การทำยาลูกกร ประสบการณ์ของเอ้อหัวสอนว่าควรทำทุกสิ่งที่เจ้านายต้องการให้ทำเมื่อเขาดูจริงจังและเคร่งขรึม มิฉะนั้นสิ่งต่างๆจะค่อนข้างน่ารังเกียจ มันถูกต้องเย่เซียวมีความรู้สึกที่ซับซ้อน มีความขัดแย้งในใจของเขาในฐานะราชาเซียวเนื่องจากความแค้นที่เขามีต่อทั้งสามฝ่ายเขาจึงไม่ควรช่วยปรมาจารย์ทั้งสามคนเขาควรจะดูพวกเขาตายและไม่ทำอะไรเลย อย่างไรก็ตามในฐานะเย่ฉงเซียวโดยชอบธรรมเขาควรพยายามทุกวิถีทางที่ทำได้เพื่อช่วยชายชราทั้งสามผู้คนจำนวนมากในวังจันทรเย็นรวมถึงปรมาจารย์ทั้งสามได้แก่จ้านหยุนเฟยเสี่ยวมู่เฟยและฝางต้าหลงที่จากไปค่อนข้างจะห่วงใยเขาแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะทำอย่างนั้นเพื่อนิกายของพวกเขาเองเย่เซียวก็เป็นคนที่ได้รับประโยชน์เขาจะเห็นคนแก่ตายได้ยังไง แต่ถ้าเขาช่วยพวกเขาได้เขาจะเผชิญกับความแค้นในอดีตในชีวิตที่แล้วได้อย่างไรถ้าเขาไม่ทำเขาจะเผชิญกับมโนธรรมของเขาได้อย่างไร เขาครุ่นคิดอยู่นานและในที่สุดเขาก็ตัดสินใจช่วยพวกเขา เขาไม่เคยลืมว่าเขาควรทำอะไรแต่เขาไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นคนที่เขาเกลียดได้เขาไม่สามารถทิ้งความเสียใจไปตลอดชีวิตได้ในเมื่อเขาสามารถช่วยชายชราได้ทำไมเขาจะทำไม่ได้ล่ะ อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะตัดสินใจช่วยพวกเขาแต่เขาก็ต้องคิดหาวิธีที่จะช่วยพวกเขาให้ได้ เขาไม่ควรให้ยาลูกกรชั้นยอดที่ทรงพลังที่สุดแก่ชายชราเพราะถ้าเขาให้เขาจะสงสัยแม้ว่าเขาจะทำอย่างนั้นเพื่อปรมาจารย์ทั้งสามแต่นิกายก็จะกลายเป็นศัตรูของเขาอย่างแน่นอน เมื่อเขาอยู่ในดินแดนหานหยางเขาต้องทำงานหนักมากเพื่อเริ่มต้นการประมูลเม็ดยาสูงสุดสิ่งที่เขาแสดงในการประมูลล้วนแต่เป็นยาลูกกรชั้นสูงธรรมดาธรรมดาหากเขาแสดงให้ผู้คนเห็นโดยตรงถึงยาลูกกรต้นกำเนิดแห่งชีวิต นั่นจะเป็นปัญหาใหญ่มันจะเป็นปัญหาใหญ่ วันที่สอง เย่เซียววิ่งเข้าไปในกระท่อมพร้อมขวดในมือ ทำไมต้องรีบขนาดนี้ เจ้าจะออกไปเร็วๆนี้เหรอ เล่ตาตี้หัวเราะเขาไม่รู้สึกรำคาญเลย อย่างไรก็ตามเย่เซียวรู้สึกได้จากสายตาของชายชราว่าพวกเขาไม่ต้องการเห็นเขาจากไปจริงๆเล่ตาตี้กล่าวด้วยรอยยิ้มเอาเลยแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเจ้าแข็งแกร่งแค่ไหนเตะก้นพวกเขาให้แรงนั่นคือลูกศิษย์ที่ดีของข้าการสอนที่ดีและนักเรียนที่เก่ง ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่รีบร้อนที่จะจากไปข้ามาที่นี่เพื่อมอบบางสิ่งแก่ท่านอาจารย์เยเซียวคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่าข้าสงสัยว่าเจ้าจำได้ไหมว่าตอนที่ข้าอยู่ในดินแดนหานหยาง อาจารย์ของข้าเป็นผู้สร้างยาลูกกรส่วนใหญ่ข้าปลูกฝังทักษะของยาลูกกรและทักษะการต่อสู้เพียงเล็กน้อย เมื่ออาจารย์ที่รักของข้าเสียชีวิตเขามอบทุกสิ่งที่เขามีให้ข้าข้าตรวจสอบของที่เขาทิ้งไว้ให้ข้าและข้าก็พบยาลูกกรที่น่าแปลกใจมากข้าคิดว่าบางทียาลูกกรอาจช่วยเจ้าได้ในระดับหนึ่ง จากนั้นเขาก็มอบขวดหยกในมือให้พวกเขา หยุนเปียวหลิวยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าชงเซียวเราดีใจที่เจ้านึกถึงเราอย่างไรก็ตามบาดแผลเหล่านี้ในตัวเราไม่ใช่บาดแผลธรรมดาเราสูญเสียพลังงานชีวิตไปมากเกินไปไม่ว่าเม็ดยาลูกกรจะดีแค่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถรักษาเราได้ เรารู้ว่าเจ้าให้ยาลูกกรชั้นยอดแก่เสี่ยวมู่เฟยและรักษาเขาทันทีข้ารู้ด้วยว่านั่นเป็นยาลูกกรชั้นยอดเพียงอันเดียวที่เจ้ามีแม้ว่าตอนนี้เจ้าจะมียาลูกกรชั้นยอดมากกว่านี้แต่ก็อาจไม่มีประโยชน์กับบาดแผลของเรามีเพียงผู้ที่สามารถควบแน่นวิญญาณเท่านั้นที่สามารถช่วยเราได้ เขาหยิบขวดขึ้นมาและพูดต่อนั่นคือยาลูกกรต้นกำเนิดแห่งชีวิตมันหายากมาก เจ้าเป็นผู้สร้างยาลูกกรจากดินแดนหานหยางข้าเดาว่ายาลูกกรที่เจ้ามีนั้นเป็นยาลูกกรทั้งหมดที่อยู่ในอาณาจักรล่างในความเป็นจริงแม้แต่ผู้สร้างยาลูกกรในอาณาจักรชิงหยุนก็ไม่สามารถสร้างยาลูกกรต้นกำเนิดแห่งชีวิตได้ เรารู้ว่าเจ้าเป็นคนดีแต่ จู่ๆเขาก็หยุดพูดวินาทีต่อมาดวงตาของเขาก็สว่างขึ้น มือของเขาเริ่มสั่น มันคืออะไรทำไมจู่ๆถึงได้หยาบคายขนาดนี้มันเป็นยาลูกกรชั้นยอดอีกแล้วเหรอเล่ตาตี้ถามเขาไม่ได้สนใจมากนัก เฟิงวูหญิงส่ายหัวแล้วพูดว่าหากเม็ดยาไม่ตรงตามความต้องการของเรา มันก็จะไม่ช่วยอะไรแม้ว่าจะอยู่ในระดับสูงสุดก็ตาม แต่นี่ไม่ใช่ยาระดับสูงสุดนี่คือด่านกำเนิดชีวิตหยุนเปียวหลิวถือขวดร่างกายของเขาสั่นไปหมดมียาลูกกรอยู่ สองสาม เม็ดซึ่งจำได้ว่าเป็นยาลูกกรที่สามารถยืดอายุของเราได้ยาลูกกรต้นกำเนิดชีวิต ยาลูกกรต้นกำเนิดชีวิตเล่ตาตี้และเฟิงหวูหญิงลุกขึ้นยืนทันที หัวผมขาวสามหัวเบียดเสียดกันพวกเขาพูดเหมือนยอมรับความตายที่ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ในความเป็นจริงไม่มีใครยอมรับความตายได้อย่างยินดี ไม่มีใครอยากตายถ้ามีความหวังในการมีชีวิตอยู่ หลายปีที่ผ่านมาทั้งสามคนได้ไปเยี่ยมผู้สร้างยาลูกกรมานับไม่ถ้วนพระราชวังจันทราเย็นทั้งหมดได้ใช้เงินมากมายเพื่อพวกเขาหลายคนรู้สูตรของยาลูกกรต้นกำเนิดชีวิตแต่ไม่มีใครทำได้ไม่เคยมียาลูกกรต้นกำเนิดแห่งชีวิตที่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาเลย อาณาจักรชิงหยุนมีผู้สร้างยาลูกกรที่สามารถสร้างยาลูกกรต้นกำเนิดของชีวิตได้แต่พวกเขาสามารถสร้างเม็ดยาลูกกรต้นกำเนิดที่มีคุณภาพได้ตามปกติเท่านั้นมันอาจจะค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับผู้ฝึกตนทั่วไปแต่ปรมาจารย์ทั้งสามคือปรมาจารย์ระดับเต๋าหยวน หลังจากผิดหวังมาหลายครั้งพวกเขาก็ยอมแพ้ พวกเขาไม่เคยคาดหวังสิ่งนี้แต่เมื่อบั้นปลายชีวิตเมื่อพวกเขาเตรียมพร้อมที่จะยอมรับความตายอย่างสงบยาลูกกรต้นกำเนิดยาลูกกรที่อาจช่วยชีวิตพวกเขาก็ปรากฏขึ้น เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ